โผล่มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ต้นทาง กรุงเทพนะครับ ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4520 นะครับ นี่นะครับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ทำขบวนโดย Hitachi 4520 สำหรับเจ้า Hitachi นะครับก็เป็นรุ่น HID นะครับ เครื่องยนต์ KTA นะครับ-50L นะครับ
สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถแบบมีความโปร่งใจจะลงที่บ้านโป่งเราจะเอาสิ่งของสำรองท่านนำติดตัวมาเช่นลงแม่เรียบร้อยนะครับ
2,500 แรงม้านะครับ โอ้ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมา
รถจากที่ชานชาลาที่นี่ครับรถ
5 คันเลยนะครับ
เร็วขบวนที่171ครับต้นทาง กรุงเทพสุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ